สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน เราขี่มอเตอร์ไซค์จากอำเภอ2จังหวัดแพร่แล้วก็มาถึงที่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านนะฮะ เส้นทางง่ายเรียบสบายๆเลยนะครับ พอมาถึงที่นี่นะ ผมรู้สึกว่า เอ๊ะ ผมถามคำถามกับตัวเองว่า เราไปอยู่ไหนมา ทำไมเราไม่มาอำเภอนี้ไม่มาที่นี่นะฮะ เพราะมันเงียบสงบแล้วก็น่าอยู่มาก มันเป็นหุบเขาล้อมรอบนะฮะ แล้วก็มีทุ่งนา มีแม่น้ำลำธารไหลผ่าน เป็นเมืองในหุบเขา เป็นเมืองเงียบสงบ slow life มาก ในขณะที่ผู้คนกระแส ผู้คนต่างมุ่งไปที่ น่านทางเหนือทางทิศเหนือของจังหวัดน่านนะครับ ทางปัวทางบ่อเกลือทางอะไร แต่ทางทิศใต้ปรากฏว่าสวยงามไม่แพ้กันและสวยงามกว่าด้วย ไม่มีคนเราเดิน slow life ช้าๆอยู่กับตัวเองได้ โอ้โห สายที่ชอบเงียบสงบ สายที่อยากอยู่กับตัวเอง สายแบบ slow life ช้าๆเนิบๆแบบผมว่าอำเภอนาน้อยนี่ตอบโจทย์มากนะครับ พอได้มาสัมผัสที่นี่แล้วรู้สึกว่าโอเคเลยเนี่ยเมืองในฝันอีกเมืองหนึ่งที่น่ามาใช้ชีวิตมากๆเลยนะครับ วันนี้เราจะจัดทริปเที่ยวที่อำเภอนาน้อยกันนะฮะ ความจริงตั้งใจแล้วก็วางแผนไว้ว่าเราจะตื่นแต่เช้ากัน แล้วก็จะขึ้นไปดูทะเลหมอกบนดอยเสมอดาว เพราะที่พักข้างบนนี่เต็มหมดเลย คือโทรจองนี่เต็มทุกที่เลยนะฮะ เต็มยันข้ามปีไปเลย ปรากฏว่ามันเงียบมากทำให้เราหลับแบบหลับดีหลับลึกนะ <laughs> ตื่นมาอีกทีก็เฮ้ย 7 โมง 8 โมงแล้วโอ้ถ้าอยู่นาน้อยสักหนึ่งคืนเนี่ยอายุยืนหมื่นปีเหมือนที่เขาว่าแหละอยู่ที่นี่นะฮะ ได้ยินเสียงไก่ขันเสียงนกร้องแสงแดดอ่อนๆ ทุ่งนา ถึงว่าคนน่านนี่เนิบๆ slow life นะครับผมป้าเดี๋ยวเราจัดทริปเที่ยวเราเที่ยวตอนกลางวันก็ได้เนาะไม่จำเป็นต้องตื่นขึ้นไปบนดอยตรงนู้นถ้าคนเยอะเนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงนะครับ การขึ้นไปใน ฝูงชนเยอะๆเนี่ยมันก็คนชอบมันก็ดีแหละ แต่เราก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่เพราะมันวุ่นวายมันไม่เหมือนอยู่แบบเงียบๆแบบนี้ไปเที่ยวอำเภอนาน้อยกันอำเภอในฝันของหลายๆคนรวมทั้งผมด้วย ขึ้นไปดอยตอนนี้แหละ <laughs> ไม่ คนเขาน่าจะเริ่มลงมาไปดูวิวแล้วก็ค่อยลงมาที่เสาดินนาน้อยกันไปตามVchaiBlogมาได้เลยครับ ยามเช้าๆที่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านนะฮะดูต้นอันนี้เขาเยอะมาก ลูกไข่หงส์ไอ้ลูกกลมๆมีขนเนี่ยเราเรียกไข่หงส์มันจะออกประมาณนี้แหละ แล้วอันนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปเลยนะฮะ เดินเข้ามาเนี่ยจะเป็นขัวแตะหรือว่าบันไดสะพานไม้ไผ่ โอ้เขาทำดีนะเนี่ยเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวถ่ายรูป อันนี้จะเป็นทุ่งนาแต่ว่า มันเลยหน้านามาแล้วเขาจะ เริ่มปลูกข้าวโพดกัน โอ้เรากำลังหันหน้าไปทางดวงอาทิตย์นะฮะและเดินอยู่บนสะพานไม้ไผ่ที่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านอำเภอเล็กๆในหุบเขา อำเภอที่มีประวัติ ความเป็นมา ยาวนานนะฮะเคียงคู่กับเมืองนันทบุรีจังหวัดน่าน ผักเฮือกหรือผักหีอันนี้กินได้อร่อยมากนะครับ ผักเฮือก จุดถ่ายรูปเขาเยอะมากนะเนี่ย <laughs> เดินเล่นเช้าๆที่อำเภอนาน้อยนะฮะ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงบริเวณดอยเสมอดาวอุทยานแห่งชาติศรีน่านนะครับ อำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน ขึ้นมาข้างบนนี้ลมแรงมาก ตรงนี้จะเป็นจุดกางเต็นท์ มีเต็นท์กางค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เสียงลมเข้านะ ที่นี่ลมแรงมากเลย อันนี้เป็นลานกางเต็นท์สำหรับการจองออนไลน์ แล้วก็ห้ามประกอบอาหารทุกชนิดบริเวณลานกางเต็นท์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกัน รถจะจอดเต็มไปหมดเลยทั้งสายบิ๊กไบค์ทั้งสายรถยนต์นะฮะ อันนี้จะเป็นเต็นท์ของอุทยาน ต้องบอกว่าด้านบนนี้ลมแรงมากเลยนะฮะ ลมแรงมากเลยทีเดียว แล้วก็อากาศหนาวมาก สังเกตเขาจะใส่เสื้อกันหนาวกันทุกคนเลย อันนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ของอุทยาน จะมีเลขกำกับอยู่ว่าเบอร์ 29 เบอร์ 28 เบอร์ 27 ต้นไม้ 2 ต้นนะฮะ แล้วก็นี่เนินนี่แหละที่เขาชอบมาถ่ายรูปกัน มันจะเป็นเนินที่ ค่อนข้างสวยเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบน เนินที่ดอยเสมอดาวกันนะฮะ อยู่ที่อำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน แล้วก็บรรยากาศที่ผู้คนมาเที่ยว มาหาดาวกัน ต้องมากลางคืนนะจะได้เห็นดวงดาวครับ ที่ผมชอบมากคือน่าจะเป็นต้นไม้2ต้นนี้แหละที่มันเด่นเนี่ย <laughs> มี2ต้นขณะที่ทุกอย่างมันเป็นหญ้าหมด แล้วก็มีต้นไม้2ต้นนะครับ ข้างบนก็จะมี ถ่ายภาพกันหาจุดก็เรียกว่าท่าเก๊ก <laughs> สวยๆนะฮะ ท้องฟ้าวันนี้สวยมาก เป็นเส้นขอบฟ้าสีขาวตัดกับจากสีฟ้า หลังจากที่เราเดินมาจากตรงนู้นนะฮะ ที่เป็นลานจอดรถแล้วก็ลานกลางเต็นท์ เราก็เสียงลมแรงมากเลยนะเนี่ย เดินมาถึงจุดเหนือสุดที่เป็นป้ายอุทยาน นะครับ แล้วก็เห็นเทือกเขาอันสลับซับซ้อน แม่น้ำน่าน โอ้ลมจะเข้ากล้องเราไหม จะเป็นแม่น้ำน่านที่ไหลเลาะเลียบ ภูเขา สองฝั่งนะฮะ ดูเทือกเขาอันสลับซับซ้อน อำเภอนาน้อยนะครับ อำเภอนาหมื่น อำเภอบ้านโคก อำเภอน้ำปาด มันเป็นเส้นรอยต่อพอดี สวยมากเลยกับบรรยากาศช่วงสายๆ ประมาณสัก8โมงกว่าๆนะครับ ที่ดอยเสมอดาวอุทยานแห่งชาติ ศรีน่าน อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน ลมเย็นสบายมากเลยนะฮะ อันนั้นจะเป็นผาหัวสิง เดินไปตรงนั้นน่ะ คือผาหัวสิงนะครับ และนี่ก็จะเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวกัน ห้ามเหยียบห้ามนั่งบนราวนะ อันตรายจะมีป้ายเตือนบอกอยู่ เป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวกัน ตอนนี้เราก็มาถึงที่บริเวณดอยเสมอดาว ภายในอุทยานแห่งชาติศรีน่าน อำเภอนาน้อย จังหวัดน่านนะฮะ เป็นอีกจุดหนึ่งเลยนะ ผมว่ามันชื่อมันก็บอกแล้วว่าเสมอดาว แสดงว่าตรงเนี้ย มันติดกับดาว <laughs> เสมอดาวเลย คือมันสูงขึ้นมานะฮะ ข้างหลังก็จะเป็นเทือกเขาอันสลับซับซ้อน แล้วก็เป็นร่องน้ำที่แม่น้ำน่านไหลผ่าน แม่น้ำน่านก็จะไหลจากน่านนี่แหละ เข้าสู่อุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็ถูกกั้นด้วยเขื่อนสิริกิติ์ที่ อุตรดิตถ์ <laughs> นะฮะ จากนาน้อยไปนาหมื่นไปน้ำปาดนะครับ แล้วก็ค่อยไหลออกสู่ แม่น้ำเจ้าพระยาที่นครสวรรค์ แล้วก็ออกสู่ทะเลต่อไป เทือกเขาสลับซับซ้อนมาก นี่เห็นไหม ผมว่า เรานอนข้างล่างแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาก็ได้ แต่ถ้าอยากเห็นทะเลหมอกเสี่ยงเอา เพราะว่าทะเลหมอกเนี่ยมันก็ต้องเสี่ยงนะ <laughs> คือมันไม่ได้เห็นตลอดนะ มันเป็นรางวัลสำหรับคนที่ขึ้นมาข้างบนเนี้ย คนที่ตื่นเช้าๆแล้วขึ้นมานอนนะ เราจะได้เห็นทะเลหมอก อยู่ตรงนี้น่าจะเป็นเวิร์กแบบสวยเลยแหละนะครับ บรรยากาศช่วงเวลาประมาณสัก8โมงกว่าๆนะฮะ ที่ดอยเสมอดาว และกับลานกางเต็นท์แล้วก็ต้นไม้2ต้นที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลย ก็จะนักท่องเที่ยวก็ชอบมาถ่ายรูปกัน ตรงนั้นจะเป็นลานกางเต็นท์เรียงรายไปหมดเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ คนชอบมาถ่ายรูปกันข้างหน้าเราคือผาหัวสิงนะฮะ ตรงนั้นคือผาหัวสิง ดูชื่อน่าจะรู้ว่ามันหัวลักษณะมันคล้ายๆกับหัวสิง ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลย มาหา เก๊กท่าสวยๆถ่ายรูปกันนะฮะ ช่วงนี้ไม่ค่อยติดคนถ้าเรามา จุดถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็ถ่ายรูปตรงไหนก็สวยตรงเนี้ย เพราะว่ามันเป็นสันเขา มองไปจะเห็นวิวตรงนี้กับตรงนี้นะฮะ ก็จะมีผาหัวสิงที่คนชอบมาถ่ายรูปกัน แล้วก็ต้นไม้2ต้นตรงนี้ อีกจุดหนึ่ง แล้วก็วิวตรงป้ายดอยเสมอดาว ก็จะมีนักท่องเที่ยวจับจองอยู่1จุด2จุด3จุด4จุด <laughs> นะฮะ ก็มาหาเก๊กภาพสวยๆ แต่งชุดสวยๆมาถ่ายรูปกัน มันก็คุ้มแหละ เพราะว่าวิวมันสวยจริงๆ วิวสวยจริงๆ ก็คุ้ม กับรางวัลที่นักท่องเที่ยวเขาดันด้นขึ้นมาบนดอยนี่แหละนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา มาสัมผัสอากาศหนาวๆเย็นๆนะฮะ กับสายลม ลมแรงมากที่เนี่ย ลมแรงจริง ก็อยู่ดอยเสมอดาว เดี๋ยวเราน่าจะ ไปไหนกันต่อเลย <laughs> ไม่รู้เสาดินนาน้อยหรือว่ามันมีอีกที่หนึ่งผาชู้หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวต้องดูว่าต้องไปถามเจ้าหน้าที่ดูว่ามันมีที่เที่ยวตรงไหนอีกจุดหนึ่งตรงนี้ นะ แค่นี้ก็โอเคแล้ว คุ้มแล้ว ถือว่าสวยอยู่นะฮะ กับดอยเสมอดาว และด้านหน้าเราที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็คือผาหัวสิงห์นะครับ อุทยานแห่งชาติศรีน่าน สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 จังหวัดแพร่นะฮะ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ คนชอบมาถ่ายรูปกัน เพราะว่าลักษณะ ของก้อนหินที่โผล่ออกมาเนี่ยคล้ายๆกับสิงห์ ก็เลยเรียกผาหัวสิงห์ เดินมาอีกฝั่งของ ลานเสมอดาวดอยเสมอดาวนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะเลยข้างหลังสำนักงานมาเนี่ยจะเป็น คล้ายๆกับที่ของเอกชนที่เอาไว้กางเต็นท์กันนะครับตรงนี้นะตรงนี้จะวิวสวยเหมือนกันนะ อันนี้เป็นไร่ภูสายหมอกมีเบอร์โทรศัพท์พร้อม <laughs> ช่วยประชาสัมพันธ์เบอร์นะครับตรงนู้นจะเป็น อำเภอนาน้อยอยู่ในหุบเขา ลมแรงมากข้างบนเนี่ยไม่รู้ลมจะเข้ากล้องเราไหมอันนี้เป็นลานกางเต็นท์ทั้งหมดเลยนะฮะลานภูพิง โอ้อันนี้วิวสวยนะตรงนี้วิวสวย เนี่ยเพราะมันจะเห็นตัวอำเภอนาน้อยทั้งหมดเลย ที่เราขี่ขึ้นมาจากนู่นเลยนะฮะเป็นที่ราบในหุบเขามีแม่น้ำไหลผ่านเป็นเมืองเก่าแก่อีกเมืองหนึ่งของจังหวัดน่านเลยทีเดียวอำเภอนาน้อยเนี่ย ท้องฟ้าวันนี้สวยมากเป็นใจมากเป็นเส้นขอบฟ้า งดงามเลยทีเดียวอำเภอนาน้อยนี่น่าอยู่นะจริงๆแล้วอ่ะ เราขี่มอไซค์มาสักหน่อยหนึ่งตรงนี้จะเป็นผาชูนะฮะผาชูก็ด้านบนสุดนู่นที่ธงชาติโบกสะบัดอยู่ตรงนี้ลมแรงมากไม่รู้ว่าลมมาจากไหนเป็นช่องลมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะหรือว่าลมหนาวปกติ จะมีลานกางเต็นท์ด้วยนะที่ผาชูอ่ะ เนี่ย เป็นลานกางเต็นท์แล้วก็น่าจะเห็นทะเลหมอกเหมือนกัน อันนี้จะเป็นลานกางเต็นท์บริเวณผาชูนะฮะ ก็โอเคนะวิวสวยอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นเต็นท์ของอุทยานที่เป็นลายพรานทหารเนี่ย แล้วก็เทือกเขา อันสลับซับซ้อน ด้านบนผาชูเนี่ยจะมีธงชาติอยู่เขาบอกว่าสายธงชาติที่ยาวที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่ผาชูนะฮะ เนี่ยจะเป็นมีป้ายหน่อยหนึ่งข้างบนสุดนั่นแหละที่เป็นผาชู ต้นโปงใหญ่มากเลยด้วย แล้วก็ต้นจันผาไม้ป่า ลมแรงนะเนี่ยที่เนี่ย โอ้โหนั่นเกเต็นท์ชิลมากเลย อะไรหล่น หล่นไม่รู้เนี่ยตะโก ต้นตะโกหรือเปล่า สถานที่กางเต็นท์คือพื้นที่ส่วนรวมเพื่อให้ทุกคนได้พักผ่อนสัมผัสธรรมชาติในมุมสงบหากท่านต้องการจะมาเปลี่ยนสถานที่กินเหล้าร้องเพลงเสียงดังอันเป็นการทำลายบรรยากาศของบุคคลหมู่มากรบกวนท่านออกไปเที่ยวนอกอุทยานที่สามารถรองรับกิจกรรมดังกล่าวได้ด้วยความขอบคุณอุทยานแห่งชาติศรีน่าน การใช้โดรนในอุทยานแห่งชาติ